ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วม รับฟังการเสวนาพิเศษในวันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะผ่านช่องทาง webinar นะคะ สำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปฟังในเรื่องของจุลินทรีย์ความสำคัญของจุลินทรีย์เนี่ยอย่างแรกที่เราคงจะต้องทราบก็คือในเรื่องของ ข้อมูลพื้นฐานว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องนำจุลินทรีย์มาใช้ในการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลนะคะ วันนี้ดิฉันจำเริญศรีถาวรสุวรรณ ก็ได้รับ มอบหมายจากสมาคมศิษย์เก่าวาริชศาสตร์มอนะคะในฐานะศิษย์เก่าให้มานำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานการณ์การเลี้ยงกุ้งทะเลและการเกิดโรคให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ เมื่อเราพูดถึงสถานการณ์การเลี้ยงกุ้งเนี่ยค่ะเราคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดูข้อมูลผลผลิต ซึ่งเป็นข้อมูลที่ชี้วัดได้ชัดเจนว่าสถานการณ์การเลี้ยงกุ้งของประเทศเนี่ยอยู่ในขาขึ้นหรือขาลง จากสไลด์นี้ทุกท่านจะเห็นได้ว่าผลผลิตกุ้งทะเลของเราเนี่ยเรามี2ชนิดหลักก็คือมีกุ้งกุลาดำแล้วก็กุ้งขาว ในอดีตเราเคยผลิตกุ้งกุลาดำได้เยอะ ปัจจุบันเราเลี้ยงกุ้งขาวแทนกุ้งกุลาดำนะคะ ซึ่ง จากกราฟเนี้ยเราจะเห็นว่าในปี 2552 เนี่ยค่ะประเทศไทยสามารถผลิตกุ้งทะเลเนี่ยได้ปริมาณสูงสุดในรอบการในทุกปีที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ ปริมาณ 560,000 ตันนะคะนั่นคือสูงสุดแล้วในปี 2552 นะคะหลังจากนั้นผลผลิตของกุ้งก็เริ่มลดลงจาก 500,000 ตันลงมาเหลือ 200,000 ตัน แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตไปถึง 300,000 ตันได้อีกเลยหลังจาก ปี 2552 จะเห็นว่า ผลผลิตเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ และจะลดต่ำสุดลงมาในปี 2557 ค่ะ เกิดอะไรขึ้นในปี 2557 ปี 2557 เนี่ย จะเห็นว่าเราจะมีถ้าคนที่อยู่ในวงการกุ้งอะค่ะจะทราบว่า มีการตายของกุ้งที่เราเรียกว่ากุ้งตายด่วน ซึ่งในช่วงแรกทำไมถึงเสียหายเยอะ เสียหายเยอะเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าเชื้อก่อโรคที่ทำให้กุ้งตายด่วนณขณะนั้นเนี่ยคือเชื้ออะไร นะคะทำให้การจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดการได้ยาก ต่อมาหลังจากนั้นก็จะทราบว่าโรคตายด่วนเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียกลุ่มที่ เป็นแบคทีเรียจริงๆแบคทีเรียตัวนี้เขาจะอยู่ ในน้ำอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะก็คือ Vibrio parahaemolyticus ค่ะซึ่งทำให้ เกิด โรคที่เราเรียกว่าโรคตับวายเฉียบพลันหรือว่า HAPPEN นะคะในองค์การโรคระบาดสัตว์เขาจะเรียกว่า HAPPEN จะเห็นได้ว่าผลผลิตกุ้งของเราเนี่ยลดต่ำลงถึงแม้ว่าหลังจากปี 2557 หลังจากที่เราทราบ สาเหตุของโรคที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเรามีแนวทางในการแก้ไขมีการ ใช้จุลินทรีย์เพื่อที่จะลดปัญหาของโรคตรงนั้นแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตเนี่ยให้สูงขึ้นมากกว่า 300,000 ตันได้นะคะ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามันยังมีเชื้อก่อโรคตัวอื่นที่เข้ามาเสริมกำลังกับตัวเชื้อวิบริโอพารา ตัวนั้นก็คือเชื้อ ESP ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องมาดูกันว่าณปัจจุบันเนี่ยเชื้อวิบริโอพาราที่ก่อโรคตายด่วนกับตัว เชื้อ ESP เนี่ยมีบทบาทหรือว่ามีการกระจายมากน้อยแค่ไหนในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราพูดถึงเชื้อไป2ตัวละ เชื้อ Happen หรือว่า Vibrio para กับเชื้อ ESP ซึ่งสองเชื้อนี้ค่ะเป็นสาเหตุร่วมกันที่ทำให้กุ้งเนี่ยมีอาการขี้ขาว ปัญหาอุปสรรคของผลผลิตกุ้งที่ไม่สามารถเพิ่มได้ในระยะหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโรคขี้ขาวซึ่งมีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างหลากหลายทั้งปัจจัยของตัวเชื้อและก็ปัจจัยของสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่ามีเชื้อเข้ามาเกี่ยวข้องหลายตัว ถ้า เรามาทำความรู้จักกับเชื้อก่อโรคในกุ้งกันนิดนึงว่ามีเชื้อก่อโรคอะไรบ้างนะคะก่อนที่เราจะมาดูรายชื่อเชื้อก่อโรคในห้องสัมมนาวันนี้ค่ะ เข้าใจว่ามีทั้งคนที่อยู่ในวงการกุ้งค่อนข้างโชคโชนซึ่งรู้จักโรคกุ้งอยู่แล้วกับส่วนหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นนักศึกษาที่จบใหม่อาจจะเป็นคนที่อยู่นอกวงการเพราะฉะนั้นเรื่องของโรคกุ้งก็อาจจะยังมีความรู้น้อยอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยเรามาทำความรู้จักโรคกุ้งกันนิดหนึ่งก่อนที่จะไปดูในตัวของโรคเนี่ยค่ะก็มารู้จักกับ หน่วยงาน2หน่วยงานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคระบาดในกุ้งนะคะ หน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำงานระดับนานาชาติก็คือองค์การสุขภาพสัตว์โลกนะคะองค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือที่เรารู้จักกันในนามว่า OIE เขาจะเป็นหน่วยงานที่กำหนดชนิดโรคที่จะต้องควบคุมในการผลิตสินค้าสัตว์น้ำในการค้าขายระหว่างประเทศซึ่งในปัจจุบันโรคสัตว์น้ำที่ OIE กำหนดเขาก็จะแยกเป็นหลายกลุ่มสำหรับกลุ่มของกุ้งเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่9ชนิดเชื้อนะคะ จะเห็นว่า 1-9 เนี่ย จะมี7ชนิดเชื้อที่จะเป็นเชื้อก่อโรคที่อยู่ที่ก่อโรคกับกุ้งทะเลนะคะอีก2ชนิดเชื้อก็จะเป็นในกุ้งน้ำจืดก็คือกุ้งก้ามกรามแล้วก็ในส่วนของกุ้งเครฟิชนะคะ ในส่วนของโรค เชื้อก่อโรคที่ไฮไลท์เป็นตัวสีแดงอันนั้นคือเป็นเชื้อที่เราเจอในประเทศไทยณปัจจุบันได้แก่ตัวแดงดวงขาวเชื้อหัวเหลือง เชื้อแคลกแกนใน SSNV นะคะแล้วก็เชื้อแฮปเพนหรือเชื้อที่ก่อโรคตายด่วนค่ะนอกจากนี้ยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคก็คือนาก้าเนี่ยเป็นหน่วยงานระดับภูมิภาค OIE เป็นหน่วยงานระดับนานาชาตินะคะ หน่วยงานนาก้าระดับภูมิภาคดูแลควบคุมโรคในพื้นที่เอเชียแปซิฟิกนะคะซึ่งเขาจะกำหนดโรคตามที่ OIE กำหนด 9 โรคบวกกับโรคที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อของ OIE แต่ว่าเป็นโรคที่เกิดในพื้นที่แล้วก็มีความสำคัญอีก 4 โรคตามรายการ บนหน้าสไลด์อันนี้นะคะเพราะฉะนั้นในบัญชีรายชื่อของโรคที่ไม่ได้อยู่ใน OIE list เนี่ยค่ะก็จะมีอยู่1เชื้อที่บ้านเราเป็นปัญหามากตอนนี้ก็คือตัวเชื้อ ESP ลำดับที่ 10 นะคะ อันนี้จะให้เห็นว่าเมื่อเรารู้จักเชื้อก่อโรคในกุ้งแล้วเนี่ย เรามาดูว่าอุบัติการหรือว่าการพัฒนาการของโรค กุ้งทะเลเนี่ยค่ะ มันเกิดมาตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มเลี้ยงกุ้งเลยและจะเห็นได้ทุก10 ปีเนี่ยค่ะก็จะมีโรคกุ้งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้น อาจจะเป็น1โรคหรือ2โรคซึ่งณปัจจุบันเนี่ยปี 2022 นะคะหรือปี 2565 เนี่ยเรามีเชื้อ EMS แล้วก็เชื้อ ESP ที่เป็นตัวสำคัญซึ่งมันจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานเสวนาในวันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ในการควบคุมนะคะ จากโรคที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยค่ะถ้าจะแบ่งจริงๆเราสามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นโรคที่เป็นเชื้อก่อโรคที่มีการติดเชื้อแบบแพร่กระจายซึ่งผ่านการกระจายของเชื้อจะผ่านระบบเลือด การ เชื้อกลุ่มนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อในกลุ่มไวรัสนะคะกลุ่มไวรัส เท่าที่เราทราบกันในบ้านเราก็จะมี ตัวแดงดวงขาวหัวเหลืองแคลกแกลนนะคะเพราะฉะนั้นเชื้อกลุ่มนี้เขาจะถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นการตรวจลูกพันธุ์เนี่ยจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา โรคในกลุ่มนี้นะคะส่วนทางอ้อมเขาก็สามารถติดเชื้อผ่านการปนเปื้อนของเชื้อในน้ำและก็ดินได้เช่นกันที่สำคัญที่สุดคือ โรคกลุ่มนี้จะไม่มียารักษา นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีแนวทางในการป้องกันจัดการที่แตกต่างออกไปกับเชื้ออีกกลุ่มหนึ่งเชื้ออีกกลุ่มหนึ่งคือ enteric infection หรือว่าเป็นกลุ่มเชื้อที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารนะคะเขาก็จะเป็นการติดเชื้อเฉพาะที่อย่างเช่นอย่างตัวที่ก่อโรคตายด่วนก็จะติดเชื้อที่กระเพาะอาหารสร้างสารพิษแล้วส่งไปที่ตับแล้วก็ไปยังลำไส้นะคะเพราะฉะนั้นการติดเชื้อพวกนี้ จะไม่ส่งต่อทางพ่อแม่พันธุ์แต่จะเป็นการถ่ายทอดทางอ้อมนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเชื้อที่ก่อโรคทางเดินอาหารเนี่ยค่ะ ปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เชื้อเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนค่อนข้างเยอะก็คือจะเป็นตัวสารอินทรีย์นะคะซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เชื้อเนี่ยเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราคุมจำนวนของเชื้อ โดยคุมสารอินทรีย์ในบ่อได้เนี่ยก็จะทำให้เราลดปัญหา เชื้อในกลุ่มนี้ลงได้นะคะ ทีนี้มาดูในห่วงโซ่ของการผลิตกุ้งทะเลณปัจจุบันนะคะเราจะเห็นว่าเราจะมีห่วงโซ่การผลิตกุ้งซึ่งมีอยู่เกี่ยวข้องอยู่3ส่วนก็คือในส่วนของโรงเพาะฟักซึ่งโรงเพาะฟักจะผลิตนอเพลียสนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโรงอนุบาลซึ่งโรงอนุบาลก็จะผลิตลูกกุ้ง PL ที่จะป้อนเข้าสู่ฟาร์มเลี้ยงถัดมาก็จะเป็นเฟสของฟาร์มเลี้ยงซึ่งจะเลี้ยงจนจับผลผลิตได้เพราะฉะนั้นคุณภาพของลูกกุ้งตั้งแต่โรงเพาะโรงอนุบาลจนถึงฟาร์มเลี้ยงเนี่ยมีความสำคัญมากในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตกุ้งนะคะอันนี้จะให้เห็นนิดนึงว่าในห่วงโซ่การผลิตเนี่ยเรามีมาตรฐานจากกรมประมงที่รับรองนะคะเรามีมาตรฐานฟาร์มที่เราเรียกว่า GAP กับ COC ซึ่ง2มาตรฐานนี้ค่ะจะมีอยู่ในทุกห่วงโซ่ทุกกิจกรรมของห่วงโซ่ตั้งแต่โรงเพาะโรงอนุบาลและฟาร์มเลี้ยงแต่มาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานกรมประมงมันจะมีมาตรฐานอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นมาตรฐานระดับชาติที่เรียกว่ามกส ซึ่งควบคุมโดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติความเข้มข้นของมาตรฐานตัวนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเลี้ยงกุ้งจริงๆประเทศไทยเนี่ยได้รับชื่อว่า เป็นประเทศที่ผลิตกุ้งที่ได้มาตรฐานค่อนข้างสูงนะคะ จะเห็นว่าภายใต้มาตรฐานฟาร์มพวกนี้ค่ะเรามีการเฝ้าระวังโรคนอกจากภายใต้มาตรฐานฟาร์มแล้วเรามีการเฝ้าระวังโรคเนี่ย เพื่อที่จะรายงาน สถานการณ์ของโรคเนี่ยค่ะให้กับ OIE และ NACA เมื่อกี้ที่แนะนำ2หน่วยงานไปเนื่องจากกรมประมงเนี่ยค่ะมีหน้าที่ที่จะต้องรายงานสถานการณ์ของโรคในประเทศเนี่ยค่ะให้ทาง NACA และ OIE ทราบทุก3เดือนเพราะฉะนั้นกิจกรรมเฝ้าระวังโรคจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาในการผลิตกุ้งทะเลตั้งแต่โรงเพาะโรงอนุบาลและฟาร์มเลี้ยงนะคะทีนี้จะมาดูในส่วนของผลการเฝ้าระวังโรคที่ผ่านมานะคะ ในปี 64 เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่า เราจะพบเชื้อก่อโรคซึ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วนะคะว่าเรามีเชื้อก่อโรคอะไรบ้างเพราะฉะนั้น จากผลการเฝ้าระวังโรคของกรมเนี่ยเราจะมี5ชนิดเชื้อที่ยังคงปนเปื้อนอยู่ในระบบการเลี้ยงกุ้ง ก็จะเห็นว่า จำนวนเชื้อที่ปนเปื้อน ก็จะน้อยในโรงเพาะฟักเนื่องจากว่าระยะเวลาการเลี้ยงก็จะน้อยเรามีการควบคุมพ่อแม่พันธุ์กุ้งที่นำเข้ามีการตรวจโรคเพราะฉะนั้นเชื้อที่พบและเป็นปัญหาณปัจจุบันก็คือจะมีแต่เชื้อ ESP อย่างเดียวนะคะ มาดูที่โรงอนุบาลโรงอนุบาลจำนวนเชื้อที่พบเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น เชื้อที่พบที่เพิ่มขึ้นก็จะมี ESP อยู่ในนั้นเป็นตัวหลักนะคะที่พบเพิ่มขึ้นมาในโรงอนุบาลก็คือเชื้อ VP Happen หรือที่เราเรียกตัวนี้ว่าที่ก่อโรคตายด่วนนะคะ เป็นเชื้อ Vibrio parahaemolyticus นะคะ ถัดมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแดงแล้วก็ ISSNV ก็คือเชื้อที่ก่อโรคแคลแกลนค่ะจะเห็นว่าในโรงอนุบาลยังมีเชื้อพวกนี้อยู่แต่กรมเรามีแนวทางในการควบคุมคุณภาพโดยการตรวจโรงอนุบาลเพื่อที่จะให้เข้าสู่ white list เพื่อที่จะควบคุมคุณภาพลูกกุ้งไม่ให้มีเชื้อพวกนี้อยู่อันนั้นเป็นแนวทางนะคะถัดมาเรามาดูในส่วนที่มีผลต่อผลผลิตกุ้งมากที่สุดก็คือในส่วนของฟาร์มเลี้ยง ฟาร์มเลี้ยงเราจะเห็นว่าเชื้อที่เจอเนี่ยมันก็คือเป็นเชื้อที่เป็นเชื้อเดียวกับที่พบในโรงอนุบาลนะคะแล้วก็มีเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็คือตัวเชื้อหัวเหลืองซึ่งหัวเหลืองเนี่ยเราจะพบเฉพาะ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำจืดซะส่วนใหญ่นะคะพื้นที่การเลี้ยงความเค็มต่ำอย่างเช่นแถบฉะเชิงเทราปทุมธานีหรือว่านครปฐมเราก็ยังเจอเชื้อหัวเหลืองตัวนี้อยู่แต่ทางใต้เนี่ยไม่เจอหัวเหลืองมาเป็นระยะเวลาหลายปีพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาการแก้ไขเรื่องโรคเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นที่นะคะ มาดูในส่วนของฟาร์มเลี้ยงนะคะในฟาร์มเลี้ยงเนี่ยตามที่แจ้งไปเมื่อกี้ว่าเรามี5เชื้อเราจะเห็นว่าเชื้อก่อโรคทั้งในกุ้งขาวและกุ้งกุลาดำเนี่ยจากฟาร์มเลี้ยงเนี่ย ESP มาเป็นอันดับหนึ่งซึ่ง จะเห็นว่าในกุ้งขาวเนี่ยค่ะก็จะทั้งกุ้งขาวกุ้งกุลาดำเลยค่ะ ESP จะสูงมีเปอร์เซ็นต์การตรวจพบจากฟาร์มเลี้ยงเนี่ยสูงรองลงมาก็คือจะเป็นตัวของ Happen นะคะหรือก่อโรคตายด่วนสำหรับ ISSNV 11.4% เนี่ยค่ะเป็นปัญหาของเชื้อก่อโรคที่เราพบในกุ้งกุลาดำตัวนี้จะเป็นเชื้อที่ จีนเนี่ยควบคุมในการส่งออกสินค้ากุ้งไปประเทศจีนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในกุ้งกุลาดำปัญหาของ ISSNV เราก็ยังต้อง แก้ไขกันไปนะคะ จากทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของโรคที่เราตรวจเจอหรือว่าเชื้อก่อโรคที่เราตรวจพบอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่กรมประมงเองพยายามที่ จะรณรงค์ให้มีการแก้ไขปัญหาก็คือนำหลักการของความปลอดภัยทางชีวภาพเนี่ยค่ะเข้ามาใช้ในระบบการเลี้ยง ความปลอดภัยทางชีวภาพหรือว่า biosecurity เนี่ยหลายคน จะคุ้นเคยกับคำนี้ดี แต่ อาจจะคุ้นเคยในเพียงบางข้อของ3ข้อของหลักการ Biosecurity นะคะ Biosecurity จริงๆเนี่ย คือ 1 จะต้องป้องกันเชื้อเข้าฟาร์ม อันที่2ก็คือเมื่อมีเชื้อในฟาร์ม คุณจะป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายจากบ่อหนึ่งไปยังบ่อหนึ่งภายในฟาร์มคุณเนี้ยได้ยังไง ส่วนที่3ที่สำคัญมากก็คือการป้องกันเชื้อที่เกิดขึ้นในฟาร์มเนี่ยออกไปสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก ซึ่งปัญหาข้อที่3เนี่ยเป็น ปัญหาที่สำคัญ ซึ่งหลายฟาร์มที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ ตามในข้อนี้นะคะในเรื่องของการจัดการความปลอดภัยทางชีวภาพ ทีนี้มาดูในเรื่องของการจะจัดการป้องกันเชื้อเข้าฟาร์ม ลดการแพร่เชื้อในฟาร์ม หรือว่าป้องกันเชื้อออกจากฟาร์มเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเนี่ยค่ะถ้าไม่ทราบปัจจัยเสี่ยงเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการ ตรงนี้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงของโรคที่เราทราบกันดีก็จะสามารถแยกออกได้เป็นตัวสัตว์เอง ตัวสัตว์นี่คือตัวกุ้ง ลูกกุ้งคุณภาพดีไหมมีเชื้อไหม ส่วนของน้ำ หนีไม่พ้นที่เราจะต้องจัดการเรื่องน้ำต้องมีการฆ่าเชื้อต้องใช้น้ำที่คุณภาพดีถึงจะไม่มีโรคนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการของ Biosecure ที่จะนำมาประยุกต์ใช้เนี่ยต้องทราบปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก่อน ถ้าคุณสามารถจัดการวงล้อของปัจจัยเสี่ยงที่มีอยู่ ในฟาร์มได้ โอกาสที่ฟาร์มจะเกิดโรคเนี่ยก็จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่านอกจากตัวสัตว์น้ำอาหารก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง อุปกรณ์ ยานพาหนะในฟาร์มที่จะเข้าออกจากฟาร์ม สัตว์พาหะนะคะ บุคลากรของฟาร์ม หรือว่าผู้เยี่ยมชมฟาร์มก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของของเสียที่ทิ้งออกจากฟาร์ม ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ เมื่อเราจะประยุกต์ใช้ระบบความปลอดภัยทางชีวภาพเนี่ยเราจะต้องทราบ ความเสี่ยงพวกนี้นะคะ แล้วนอกจากทราบความเสี่ยงแล้วต้องทราบด้วยว่าเราจะจัดการปัจจัยเสี่ยงนั้นๆอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะในการเลี้ยงกุ้งเนี่ย แนวทางการเลี้ยงกุ้งเพื่อที่จะลดผลกระทบของเชื้อก่อโรคที่กล่าวถึงมาแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีแนวทางไหนบ้าง อันที่หนึ่งก็คือใช้ลูกกุ้งปลอดเชื้อ ลูกกุ้งปลอดเชื้อจะทราบได้ยังไง ณ ปัจจุบันเรามีระบบ white list ของกรมประมง ที่มีการตรวจเชื้อก่อโรคในลูกกุ้ง โรงอนุบาลที่ตรวจเชื้อก่อโรคแล้วผ่าน 8 ชนิดเชื้อก็จะถูกนำขึ้น white list นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมีการตรวจลูกกุ้งจากโรงอนุบาล แต่ละล็อตที่โรงอนุบาลผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรสามารถเข้าไปเช็คในระบบ white list ได้ ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช้จาก white list ก็จากแหล่งลูกกุ้งที่มีคุณภาพหรือเราเชื่อถือได้นะคะ ส่วนที่2ที่มีการใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะก็คือในเรื่องของการอนุบาลลูกกุ้งให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงของลูกกุ้ง ตั้งแต่เรามีปัญหาเรื่องของโรคตายด่วนนะคะเรา ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผล มากๆก็คือคุณภาพของลูกกุ้งเพราะฉะนั้นลูกกุ้งเล็กๆเนี่ยความแข็งแรงมันจะสู้ขนาดใหญ่ไม่ได้อยู่ละนะคะเพราะฉะนั้นแนวทางหนึ่งก็คืออนุบาลกุ้งให้ขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความแข็งแรงโรคก็จะลดลงนะคะ อันที่3เลี้ยงในพื้นที่ความเค็มต่ำหรือว่าเลี้ยงในสภาพที่ความเค็มต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา EMS เนื่องจาก EMS หรือว่าเชื้อก่อโรคตายด่วนเนี่ยเขาจะเพิ่มจำนวนได้ดี ในพื้นที่ที่มีความเค็มหรือเพราะว่าเป็นเชื้อกลุ่ม Vibrio นะคะแต่ข้อนี้ก็จะทำได้แค่ในบางพื้นที่นะคะระบบที่ ข้อที่4ก็คือมีการเลี้ยงโดยระบบดูดเลนเพื่ออะไรคะเพื่อลดของเสียในบ่อเพื่อลดปริมาณจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายลงเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการลดการเกิดโรคไปในตัวนะคะแนวทางที่5ก็คืออาจจะครอบคลุมหัวข้อของผู้บรรยายอีก2ท่านในวันนี้ก็คือเรื่องของการใช้โปรไบโอติกอันนี้เราใช้เพื่อปรับสมดุลของเชื้อในตัวกุ้ง ใช้เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันแต่จุลินทรีย์อีกแนวหนึ่งเราก็จะใช้เพื่อปรับคุณภาพน้ำใช้ในการกำจัดของเสียซึ่งวิทยากร2ท่านจะพูดต่อไปนะคะ ข้อที่6ที่มีการใช้กันก็คือมีการเปลี่ยนระบบการเลี้ยงจากบ่อดิน ซึ่งมีโอกาสที่เชื้อจะตกค้างอยู่ในดินเนี่ยมาใช้ระบบบ่อที่ปู PE หรือว่าเป็นบ่อลอยนะคะวัตถุประสงค์ก็เช่นกันก็คือพยายามที่จะลดสารอินทรีย์ลงแล้วก็ลดปัญหาเรื่องโรคนะคะ เรามาดูว่า เชื้อก่อโรคที่เป็นปัญหาอยู่ณปัจจุบันที่ได้กล่าวถึงข้างต้นเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่2ตัวก็คือ ESP กับตัว Vibrio parahaemolyticus นะคะซึ่ง2ตัวนี้เนี่ย ล่าสุดมีงานวิจัยที่ชัดเจนว่า2ตัวนี้รวมกันจะทำให้กุ้งเป็นขี้ขาวได้ถ้ามีแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ESP อย่างเดียวหรือ Vibrio parahaemolyticus อย่างเดียวโอกาสที่เกิดขี้ขาวเนี่ยจะน้อย เพราะฉะนั้นตามที่พูดไปข้างต้นนะคะว่าเชื้อ2ตัวนี้จะเป็นเชื้อที่เป็นเชื้อกลุ่ม enteric infection ก็คือติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะคะการติดเชื้อ ESP จะส่งผลโดยตรงต่อประชากรแบคทีเรียในลำไส้นะคะของกุ้ง แล้วก็จะส่งผลให้กิจกรรมของเอนไซม์ต่างๆที่ใช้ในการย่อยอาหารในการใช้สารอาหารเนี่ย ประสิทธิภาพลดลงเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้กุ้งเนี่ยเติบโตช้าลงหรือว่ากุ้งแคระแกร็นนี้เป็นปัญหาที่เจอเยอะมากนะคะอันที่2คือกุ้งที่ติดเชื้อ ESP ก็จะมีความไวในการติดเชื้อ ตายด่วนเนี่ยมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับกุ้งที่ไม่ติด ESP นะคะเนื่องจากว่าการติดเชื้อ ESP เนี่ยทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของกุ้งเนี่ยไม่เสถียร นะคะแบคทีเรียจากเป็นแบคทีเรียกลุ่มประชากรที่มีเป็นแบคทีเรียดีก็จะเปลี่ยนเป็นแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียตัวไม่ดีมากขึ้นจึงมีแนวโน้มที่ กุ้งเนี่ยจะ ได้รับผลกระทบจากแบคทีเรียก่อโรคอย่างเช่นเชื้อก่อโรคตายด่วนหรือว่า Happen เนี่ยมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ถ้ากุ้งเนี่ยมีการติดเชื้อ ESP มาก่อนแล้วได้รับเชื้อ Happen จะเห็นว่าความรุนแรงของเชื้อเนี่ย ก็จะมากขึ้นนะคะการตายของกุ้งก็จะเพิ่มมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะณปัจจุบันการป้องกันและการควบคุมเชื้อ2ตัวนี้ มันก็จะมีแนวทางที่ปฏิบัติกันอยู่หลายแนวทาง ก็ สามารถแยกออกได้เป็น3แนวทางก็คือการควบคุมทางกายภาพ นะคะกายภาพก็คือ physical control อาจจะเป็นเรื่องของการจัดการน้ำไม่ให้มีเชื้อตัวนี้เข้ามาก็คือใช้ระบบการกรองแต่การกรองเนี่ยสำหรับแบคทีเรียและ ESP เนี่ย ใช้ไม่ได้ผลเนื่องจากเขามีขนาดเล็กมากเป็นการกรองลักษณะของการกรองพาหะมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของการตกตะกอนก็จะ ปฏิบัติได้ยากในบ่อเลี้ยงเหมือนกันนะคะอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ใช้ ในโรงอนุบาลซะมากกว่านะคะในส่วนของ อีกส่วนหนึ่งที่เราใช้เป็นแนวทางในการควบคุมก็คือใช้วิธีการทางเคมีหรือ chemical control นะคะก็คือมีสารเคมีทั้งที่เป็นมีคุณสมบัติเป็นกรดมีคุณสมบัติที่เป็นด่างแล้วก็มีคุณสมบัติของการออกซิไดซ์นะคะอย่างเป็นกรดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของกรดเกลือซึ่งจริงๆกรดเนี่ยการใช้งานในจริงในฟาร์มเนี่ยก็จะค่อนข้างใช้ได้ยากกว่านะคะ ในกลุ่มที่เป็นด่างณปัจจุบันที่เราให้แนะนำให้ใช้อยู่ก็จะเป็นกลุ่มของปูนร้อนวัสดุปูน เนื่องจากว่าเชื้อ ESP เนี่ยเขาจะ ในสภาวะที่เป็นด่างอะค่ะตัวเขาเนี่ยจะแตกตัวออกมาแล้วก็ถ้าไม่มีกุ้ง ให้เขาเข้าไป infect เนี่ยหรือเข้าไปติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะตายลงเพราะฉะนั้นเป็นแนวทางหนึ่งที่มีการแนะนำให้ฟาร์มเลี้ยงเนี่ยใช้ด่างหรือปูนในการจัดการกับดินในบ่อเลี้ยงถ้า บ่อนั้นเคยเจอ ESP หรือ Happen หรือว่าเชื้อก่อโรคตายด่วนเนี่ยมาก่อนแนวทางการใช้สภาวะเป็นด่างเนี่ยจะช่วยกำจัดเชื้อพวกนี้ได้ดีนะคะส่วนออกซิไดซ์สารพวกนี้ก็คือกลุ่มสารคลอรีน ESP จริงๆในการยับยั้งเชื้อเนี่ยค่ะตัวที่ใช้ได้ดีก็คือสภาวะเป็นด่างเนี่ยจะจัดการเชื้อ ESP ได้ดีกว่าสารกลุ่มที่มีคุณสมบัติในการออกซิไดซ์นะคะก็อันนั้นก็จะเป็นสารเคมีที่เป็นแนวทางหนึ่งที่ใช้ควบคุมโรคได้เช่นกันมาดูลำดับสุดท้ายที่เป็นวิธีการที่เราใช้ในการควบคุมเชื้อโดยเฉพาะเชื้อในกลุ่มที่เป็น enteric pathogen พวกนี้ก็คือใช้วิธีการควบคุมทางชีววิทยาที่เราเรียกว่า biological control นะคะ การใช้ตรงนี้เน้นหลักๆจริงๆก็คือเป็นไฮไลท์ของการเสวนาในวันนี้ก็คือเรื่องของการใช้จุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์เนี่ยเราทราบว่าเรามีกลุ่มของจุลินทรีย์ตัวดี กลุ่มของจุลินทรีย์ที่เป็นตัวร้ายนะคะ จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยจริงๆ ทุกคนมักจะรู้จักในนามของโปรไบโอติกนะคะซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยจริงๆถือว่าเป็น excellent หรือว่าเป็น biological control ที่ยอดเยี่ยมนะคะเพราะว่าเขามีต้นทุนในการผลิตเนี่ยค่อนข้างต่ำเขาเพิ่มจำนวนได้ดีจากการสภาวะการเลี้ยงที่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้น แนวทางของการใช้ biological control หรือการควบคุมทาง ชีววิทยาโดยใช้จุลินทรีย์เนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่กรมประมงเองก็ส่งเสริม หลายๆประเทศ ก็มีการส่งเสริมให้มีการใช้จุลินทรีย์แต่การใช้เนี่ยค่ะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราต้องระวังแล้วก็ การใช้จะต้องทราบว่า ต้องใช้อย่างถูกวิธีใช้แล้ว มันได้ผลนะ เพราะบางครั้งเอาไปใช้แต่เกษตรกรไม่สามารถคือรับจุลินทรีย์หัวเชื้อไป แต่ไม่สามารถไปเพิ่มปริมาณได้ไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงอันนี้คือเป็นประเด็นที่ได้รับฟังปัญหามาว่าในเรื่องของการส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์ให้ถูกต้องเนี่ยเป็นแนวทางที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจัดเสวนาเรื่องนี้ในเรื่องของการ ให้รู้มากขึ้นในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์โดยวิทยากรอีก2ท่านที่จะเข้ามาบรรยายต่อในช่วงถัดไปนะคะ ยังไงในส่วนของสถานการณ์โรคแล้วก็เรื่อง ของสถานการณ์การเลี้ยงก็จริงๆวันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างพื้นฐานเนื่องจากว่าผู้เข้าฟังเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายแต่คิดว่าทุกท่านน่าจะได้รับทราบใน ประเด็นสำคัญของโรคที่เรามีอยู่ในประเทศณตอนนี้นะคะ ก็ถ้ามีคำถามหรือ ข้อสงสัยส่วนไหนที่ต้องการให้เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเข้ามาในช่องแชทหรือว่า ในช่วงที่เสวนาก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกรอบนะคะก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้พี่โซค่ะ
เพื่อการยืนยันสักนิดนะครับท่านผอ.เจี๊ยบครับจากประสบการณ์การทำงานตลอดชีวิตราชการมานโยบายของกรมประมงเองช่วยให้ข้อความคิดเห็นเชิงประสบการณ์สักนิดหนึ่งครับว่าการใช้จุลินทรีย์ในบ่อกุ้งสามารถจะสนับสนุนเพิ่มมูลค่าสัตว์น้ำกุ้งทะเลของเราตามนโยบายมาตรฐานฟาร์มนะครับ From Farm to Table ของกระทรวงเกษตรของเราได้เป็นอย่างดีขอเชิญให้ความคิดเห็นตรงนี้หน่อยครับเพื่อความมั่นใจของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็จริงๆหลังจากที่เรามีปัญหาเรื่อง ของกุ้งตายด่วนหรือโรค
ครับ
EMS อะค่ะ มีเหตุการณ์สำคัญอยู่2เหตุการณ์ที่ตามมาก็คือ1ในเรื่องของคุณภาพลูกกุ้ง
ครับผม
ก็คือเราจะเห็นว่าคุณภาพลูกกุ้งเป็นปัญหาสำคัญกรมก็เลยเข้าไปคุมคุณภาพลูกกุ้งด้วย White List Hatchery ณ ปัจจุบันอีกส่วนหนึ่งกรมพยายามที่จะส่งเสริมให้มีการใช้จุลินทรีย์
ครับ
ก็คือปม.1 และปัจจุบันก็เป็นปม.2 ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ไม่เพียงพอต่อการแจกจ่าย
อ๋อครับ
ให้กับเกษตรกรค่ะพี่โซจริงๆแล้ว
อืม ครับ
เกษตรกรยังต้องการใช้จุลินทรีย์เยอะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้กรมก็เลยมีการตั้งส่งเสริมให้ภาคเกษตรเอกชนเนี่ยหรือว่าชมรมเนี่ยมีการผลิตจุลินทรีย์ใช้ภายในกลุ่มเพราะว่าศักยภาพของกรมเองด้วยข้อจำกัดเราไม่สามารถที่จะผลิตแจกได้เพียงพอณปัจจุบันเรามีอยู่19ศูนย์ผลิตจุลินทรีย์ที่เป็นของที่อยู่นอกกรมประมงที่เราเข้าไปดูแลอยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะคะถามว่า
อืม ครับ
จุลินทรีย์ช่วยได้ไหมช่วยได้เยอะในเรื่องของเชื้อก่อโรค
อืม ครับผม
ตายด่วนเนี่ยค่ะเนื่องจากมันเป็นแบคทีเรียตัวดีไปจัดการแบคทีเรียตัวร้ายอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ประเด็นปัญหาที่ยังเป็นปัญหามากๆก็คือ
อืม
ESP ที่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยทำให้เกิดอาการขี้ขาวซึ่งลำพังถ้าเชื้อก่อโรคตายด่วนตัวเดียว จุลินทรีย์เนี่ยจัดการได้แน่นอนแต่ตอนนี้สำหรับ ESP จุลินทรีย์ก็จะจัดการได้ในทางอ้อมก็คือในเรื่องของการช่วยลดสารอินทรีย์แล้วก็ในการเข้าไปเพิ่มความแข็งแรงของตัวกุ้งนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับเกษตรกรยุคใหม่นะครับ Smart Farmer ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาครับพัฒนาตนเอง